ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตื่นมากับเพื่อนยังล่ะครับพี่น้องเอ้ย กินน้ำขิงครับ ต้มน้ำขิงกิน ชีวิตคนถือกักบริเวณอย่างสิล่ะครับสิบสี่มื้อ นะครับ ต้มน้ำขิงครับกิน ยามมื้อเช้าก็ได้ ตื่นสวยครับมื้อนี้ คือว่าน่ะบ่ค่อยได้ไปเฮ็ดหยังก็ นอนอย่างเดียวครับหัวแต่หนึ่งครับครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ก็
ตื่นสวยว่าบรรยากาศยังมื้อเช้าอยู่
<laughs> มื้อนี้ก็ร้อนแหน่จักหน่อยมื้อนี้
โอ๊ย ตื่นสวยผู้ใดบรรยากาศยังมื้อเช้า
ได้ฝนหัวแต่หนึ่งข้าว หนึ่งข้าวแล้ว ติดตามชมครับมื้อนี้ว่าสิมีหยังกินแหน่ครับ กินข้าวเช้ามื้อนี้ เนี่ย
อะไรนี่
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
อะไรตีนเดียว
ตื่นมาก็ได้ไม่หยัง เข้าห้องน้ำห้องใน ล้างหน้าล้างตากินกาแฟ บรรยากาศบ้านนอกครับ มื้อนี้ก็ที่อากาศร้อนๆเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตก หน่อยหนึ่งครับ บ่หลาย พอ ซุ่มๆนี่แหละครับนี่ครับ ซ้ำนี่แหละครับ น้ำ ใส่ข้าไหล พอให้ต้นไม้ซุ่มๆครับ ครับผมติดตามมึงว่าสิมีหยังกินครับมื้อนี้ ครับผม กลับมาถึงตอน ต้มข่าครับพี่น้อง ต้มข่ากินกับข้าวกับข้าวเช้า
ตกข้าอ่อน
อืมต้มข่าอ่อนต้มข่าปลาครับโอ้ข่าน้ำบ่แม่นข่าปลาข่าน้ำ ต้มข่าน้ำไปกินกับแจ่ว อืม ปีนก่อนปีนก่อนปีนก่อน หัวหัวหัว อืม หอมห่วยๆเลยพี่น้อง กินกับแจ่วเนาะในการเลยพี่น้องเอ้ย ต้มปลาคอ หน่อยปนครับพี่น้อง
พ่อพ่อป่ายัง
ปลาอย่างนี้ จะต้มปลาอย่างอ้วน ได้ฝนต้มปลาอย่างนี้ โอ้ปลากดพี่น้องปลากด ปลากดว่าเป็นปลากด นี่แหละครับสิตำแจ่วเอาเจาะกินกับอันต้มหัวข่าครับ ต้มหัวข่าอ่อนอืมต้มไปแล้ว นี่ละซ้ำนี่ก็แล้วเศร้าแล้วครับพี่น้อง ตำป่นแล้วพี่น้อง จุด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 อืมแสบๆเด้อวัน แสบๆเด้อยายฝนเด้อ สวัสดีครับ มามากินข้าวบานินพี่น้อง มาเด้อเด้อ
เด้อกินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเช้าพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน ป่นปลานะครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆ
ต้มข่าอ่อน
ข้าวเหนียว
ทอดหนังพร้อมพี่น้องทอดหนังแห้งพร้อม
ปลาร้าซับไหม
กรอบดีกรอบดี กินข้าวเช้าแล้ววะครับ สิบโมงแล้ว
อืม เปิดเสียงบ่ หนังตากแห้งมาทอด อืมกรอบ ข้าวอ่อนแค่ก่อน ต้มไก่บ้านเนาะข้าวอ่อน อือ เป็นย่ายคักเนาะ
ของยายเนาะ ให้ฝนเลย
แต่เจอมันก็ยัง ข้าวอ่อนยังแซ่บเว้ย
จับจับ
อืม
ไปกันไปกัน จืดดีตัวนั้นเนาะ
หืม
ต้มจืดดีเลย
อืม
การการ
แซ่บ
ป่นปลากระแสบเลยมัน
หืม
ป่นปลาแซ่บดีวะ
ไผเฮ็ดไผเฮ็ด
แก่ฝนเห็ดคืออ่อน กินแล้วก็นอนพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดหยังหรอกข้อย
เป็นไง จำบายดีป่ะ
สบาย สบายแล้วเนาะ บ่ได้ไปไส เจ็ดมื้อละ แต่บ้านแต่กรุงเทพน่ะ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน <laughs> แค่แน่แต่มีพอ ส่งข้าวส่งน้ำ หากับข้าวกับน้ำมาให้กิน
ช่วงกักตัวไปใช้บ่ได้
มื้อนี้พ่อก็จักไปทางใดละมื้อหาหยังน้อมาให้ลูกกินเนาะ
นั่นแหละเขาจะเอาบุญคุณของพ่อแม่
อืม
อืม เนี่ยยังต้องมาดูแล อืม หวานนะ
พอแล้วกับ บ่ได้ไปหาดอกนี่พอแล้วก็ได้แต่ว่าไป สั่งเอาใกล้ๆนี่เขาจะปลูก สามสิบบาท มันเบิดอยู่เด้พี่น้อง แช่ตู้เย็นอีกอยู่ เอากินมื้อหน้า หวานดี ต้มบะข้าวเหนียวอีหลีเว้ย ติดมือดี ในการในการ ทำยังไงพี่น้อง อุ้ยร่อย
มีไข่ข่อยออกบ่ได้ไข่แบ่ง
แบ่งเลย ก็จะร้อนแล้ว
แซ่บ ยามมื้อเช้ากินน้ำต้มขิง สายมากกินต้มกับข้าวอ่อน อืม เปิดพ่อ ไข่ปลา
นั่นสิละอาหารบ้านเฮา
แซ่บชุดแล้วจำนี้ก็ได้
ได้กินซ้ำนี่ก็คือว่าดูรู้เนาะ อืม
มาเข่งมาโอ้ยหมากยังเลย
<laughs> มาแข่ง
มายังก็ไอ้ หมากไฟ
ไฟ อยากกินหมักทุเรียนนะเนาะ มันขายยังเนาะ พี่แสบเว้ยทุเรียน ไม่ใหญ่
ออกก่อน ไปหาเพิ่ง มักอยู่สองมือ มักแล้วไปตากแดดนะ ตากแดดแล้วมา หั่นแล้วก็มาทอด บ่ต้องขม แซ่บ อ้ายเพิ่นเราเฮ็ด ครับพี่ไข่อะ อิ่มแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
เบิดเลยเห็นบ่ ไอ้ตุ่นแท้ฮะ แซ่บแม่งหลายจนรถจนถ้วยไว้ให้ข่อยล้างให้เด้อเฮ้ย
จังดับ
อืม เอาไปให้ข่อยล้างเนี่ยข่อยจะล้างถ้วยเด้อเฮ้ย
มันเข้ากันนี่กับ ต้มหัวข่าก็ส่วนป่า
อืม
อ่ะเอาไว้ทำนี่ครับพี่น้อง อย่างไรก็กดไลค์ให้น้ำเลยนะครับ กดติดตามให้น้ำ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งจนจบก็ได้ ขอบคุณขอบคุณ ที่ติดตามทุก เอฟ ซี ครับผมครับผมสวัสดีครับ